สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่รักทุกคนนะคะ เจอคุณครูอีกแล้วเอออ่าคุณครูขออนุญาตเปิดหน้าหน่อย อ่ะวันนี้เรามาเรียนวิชา เออภาษาไทยถูกต้องเลยเด็กๆชอบไหมคะ อ่าชอบนะคะส่วนใหญ่นี่จะชอบ อ่ะวันนี้เราจะมาทบทวน เรื่องอักษรควบนะคะอักษรควบ อ่ะอักษรควบเนี่ยนักเรียนเตรียมหนังสือยัง อ่ะเตรียมเลย แล้วก็เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จะมีรูปเด็กผมแกละนะคะ อ่ะ อันนี้มาดู ดูอันนี้ก่อน เนี่ยแผ่นนี้ อันนี้จากในหนังสือหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะคะเขาก็จะมีรูปแพ นะคะที่ครูอธิบายแล้วว่าเราจะตัดไม้ไผ่นะคะเป็นลำยาวเลยแล้วก็เอาเชือกมาผูกผูกผูก ให้เป็นแผ่นใหญ่ๆเขาเรียกแพนะคะอันนี้ ล่องไปตามน้ำคือลอยไปตามน้ำเขาเรียกล่องนะคะจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง สมัยก่อนนี้ยังไม่มีรถนะคะจะมีแต่ ทางน้ำก็โดยใช้เรืออันนี้เราจะขนส่งท่อนไม้เนี่ยเขาก็จะผูกเป็นแพนะคะลอยไปนะคะไปถึงที่ที่ จะเอาขึ้นนะคะอ่ะ อันนี้เด็กๆอ่านนะคะ ทอแอ แพ อ่ะอีกรูปหนึ่งเขาจะมีเป็นผ้านะคะอ่ะอันนี้เป็นผ้าไหมจากเมืองจีนนะคะเป็นผ้าลื่นๆมันๆแล้วก็บางแต่ของไทยนี่จะหนากว่ามันๆเหมือนกันนะคะอ่ะอันนี้เขาอ่านว่าแพรนะคะพอรอแอ แร อ่ะอันนี้เป็นการแยกส่วนประกอบทางนี้เป็นการสะกดสะกดคำนะคะโดยเอาออ่างใส่เข้าไปนะคะอ่ะเมื่ออ่านว่าก็ถึงจะเอาออ่างออกนะคะอ่ะนี่นักเรียนจำนะคะสระเอสระแอสระโอสระไอไม้มลายสระไอไม้ม้วนอันนี้จะเขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นนะคะอ่ะ อ่ะดูคำต่อไปเห็นไหมในหนังสือของเด็กๆเนี่ยจะมีรูปสัตว์สีขนสีน้ำตาลขนฟูเลยอ่าอันนี้เขาเรียกแกะ กอแอะแกะเห็นไหมคะอ่ะแกะ เขามีประโยชน์คือเขาเลี้ยงแล้วขนมันจะเยอะฟูใช่ไหมคะเขาก็จะตัดขนออกแล้วเขาก็จะเอามาทอเป็นเสื้อใส่ แต่ บ้านเมืองเรานี่ใส่ไม่ได้หรอกร้อนนะคะต้องนู่นทาง สหรัฐอเมริกาทางยุโรปทางด้านนู้นน่ะนะคะที่เป็นเมืองที่มีหิมะนะคะจะใส่ เสื้อขนแกะ กันหนาวนะคะอ่ะอีกรูปหนึ่งจะมีเด็กผม สองข้างเห็นไหมคะเขาเรียกผมแกละนะคะอ่าอ่านนะกอลอแอะแกละ เห็นไหม สองตัวควบกล้ำกันนะคะอ่ะมาอีกรูปหนึ่งสุดท้ายเขายื่นนี้ก็คือแขนถูกต้องเลยเด็กๆเข้าใจละอ่ะสะกดนะคะขอแอนอแขน อ่ะต่อไปจะมีรูปเสื้อ แล้วก็มีใส่ไม้แขวนเสื้อใช่ไหมคะแล้วก็ถึงจะแขวนที่ตะปูหรือแขวนที่ราวผ้านะคะอ่ะอันนี้เขาอ่านว่าแขวนขอวอแอนอแขวน อ่ะนะคะ อ่ะ คำที่ยกตัวอย่าง ในหนังสือนักเรียน หรือบนกระดานที่คุณครูเขียนเนี่ย จะต่างกันอย่างไร เออถูกต้องเลย ตัวแรก มีพอพานตัวเดียวใช่ไหมคะอ่ะพอตัวที่สองก็จะมีรอเรือเข้ามาเห็นไหมคะอ่ะต่อไป คำว่าแกะก็มีพยัญชนะต้นคือกอไก่ตัวเดียวใช่ไหมคะอ่ะต่อไปคำว่าแกละผมแกละเนี่ยก็จะมีลอลิงเข้ามาด้วยนะคะนี่อ่ะคำสุดท้าย มีขอไข่เป็นพยัญชนะตัวเดียวใช่ไหมคะอ่ะ คำสุดท้ายนี่ขอวอแอนอแขวนก็จะมีวอแหวนเข้ามาเห็นไหมคะอ่ะต่างกันตรงเนี้ยเพราะนั้นเด็กๆจำนะคะพยัญชนะอักษรควบก็จะมีพยัญชนะต้นสองตัวคู่กันอ่ะพยัญชนะต้น ตัวแรกก็คือเออเก่งรอเรือ อ่ะอีกตัวหนึ่งลอลิงอ่ะเก่งมากเลย อ่ะอีกตัวหนึ่งสุดท้ายวอแหวนนะคะ อ่ะเด็กๆจำนะคะอักษรควบ จะมี รอเรือลอลิงและวอแหวน คู่กับพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะอ่ะอันนี้มาดูนี่ อ่ะ อ่านนะคะพระ พอรออะพระ รอเรือกระดกลิ้นด้วย โคลนคอลอโอนอโคลน แกล้ง กอลอแองอแกล้งไม่โทแกล้ง คว่ำ คอวออัมความไม่เอกคว่ำ นะคะ อ่ะอันนี้เราก็สรุปได้ว่า อักษรควบนะคะก็คืออักษรที่มีพยัญชนะควบกล้ำนะคะอ่ะ เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า คำควบกล้ำนะที่เด็กๆเรียนมาเนี่ยนะคะเมื่อกี้นี้ อ่ะ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำนี่คือ คำที่มีตัวรอเรือนะคะลอลิง วอแหวนเป็นพยัญชนะต้นตัวที่สองนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีครูให้หัดอ่านแล้วก็ดูนะคะอ่ะใช้สระและตัวสะกด ตัวเดียวกันจริงไหมนี่ สระเหมือนกันเลยตัวเดียวกันไม่ได้แปลกปลอมไปไหนเลยนะคะอ่ะพยัญชนะต้นตัวหน้าเวลาออกเสียงนะคะพร้อมกันกับพยัญชนะต้นตัวแรกอ่ะหรือเรียกอย่างนั้นว่าอักษรควบ นะคะอ่ะเช่นอ่ะนักเรียนดูในในหนังสือหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะมีคำหัดอ่านนะคะอ่ะ ลองอ่านพร้อมครูนะ เพราะเราเรียนบ้างแล้วอันนี้เราทบทวนนะคะอ่ะพร้อมสามสี่พรอเพราะ อ่ะปรโอดโปรด ครโอบครบ กรอบกรอบ ปรอปรไม่จัตวาปรอนะ ปอปลากับเรือเรือนะคะควบกล้ำกันอ่ะบรรทัดต่อไปทอลอเองอเพลง ปอลอแอกอแปลก คอลออือนอคลืนไม่เอกคลื่นอ่ะอันนี้ห่อลิ้นนะคะลอลิงกอลออากลาไม่โทกล้า ปอลอแอบอแปลบไม่ตีแปลบ อ่ะอีกบรรทัดหนึ่ง กวไอไกวไกวเปนะคะหรือ ต่อไปขอวอาขวา ก็มือข้างขวานะคะ ขอวอางอขวางไม่โทขว้างอ่ะเอาก้อนหินขว้างปลาขว้างลงไปในน้ำอะไรเงี้ยนะคะคอวอามอความ คอวอะนอควัน อ่ะเป็นไงคะอ่านพร้อมคุณครูได้ไหมเอ่ยอ่าได้คนที่ยังจำไม่ได้นะคะพยายามอ่านนะลูกอ่ามาดูตอนล่างตอนล่าง อ่าข้อที่สองมันจะมีตารางเห็นไหมคะเออแล้วให้เด็กๆทำเด็กๆทำแล้วเป็นไงคะ ชอบมากนะคะอ่าเดี๋ยวเอาไว้ คลิปบางคลิปคุณครูอาจจะมีตารางให้เด็กๆลองทำดูนะคะอ่าถ้าเด็กๆเนี่ยลองทำตารางพวกนี้ได้ เด็กๆก็จะรู้คำมากขึ้นหนึ่งแหละสองอ่านอ่านได้นะคะสามจำได้นะคะเนี่ยอันนี้เป็นกลอุบายอย่างหนึ่งนะคะในการ เล่นเกมเนี่ยนะคะจะมีข้อกำหนด อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะดูไปอีกหน้าหนึ่งหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ อ่ะ อันนี้เด็กๆพยายามอ่านนะคะเราทำบ้างแล้วใช่ไหมคะอ่ะบางคนนี่ยังไม่ได้คัดนะตอนล่าง ข้อที่สี่เนี่ยตอนล่างยังไม่ได้คัดคัดให้คุณครูด้วยนะคะคัดสวยๆนะอ่าบอกแล้วถ้าเด็กๆคัดลายมือสวยโตขึ้นอ่าเราก็ลายมือสวยอยากลายมือสวยเหมือนคุณครูไหมล่ะเออนะคะอยากอยาก สวยนะคะลายมือสวย อ่ะ ถ้าเราเจอกันคุณครูอาจจะตรวจให้แล้วว่ามีดาวติด เออเด็กๆลองนับดาวของตัวเองนะตั้งแต่เริ่มเรียนมาเขียนในสมุดเนี่ยเราได้ดาวกี่ดวงแล้วเดี๋ยววันสอบเรามาเจอกันนะแล้วก็มาบอกคุณครูว่าเด็กๆเนี่ยแต่ละคนได้ดาวกี่ดวงกันนะคะอ่ะ ต่อไป ข้อที่ห้าอันนี้ก็เราก็สรุปแล้วใช่ไหมคะอ่ะอ่า อักษรควบเนี่ยออกเสียงพยัญชนะต้นสองตัวนะคะพร้อมกันอ่ะพยัญชนะต้นสองตัวก็ได้แก่ รอเรือลอลิงวอแหวนนะคะอ่ะเด็กๆหัด หัดอ่านหนังสือให้เยอะๆนะคะนี่อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ ออกสอบนะคะที่เราเรียนทุกทุกเรื่องเนี่ยออกสอบทั้งนั้นนะคะเพราะนั้นคุณครูขอจบคลิป เอ่อเรื่องอักษรควบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ